สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมาจับฉลากกันนะคะ ก็ รายชื่อค่ะยังไม่มีนะ โอเค นี่นะคะคือรายชื่อแล้วก็เขียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะของกุ๊กกิ๊ก อันนี้ของใครของแตงกวา อันนี้ของพี่ว่า
ไม่หักเขาแข็งแรง
อันนี้ของหญิง
นี่เมื่อกี้บิดที่นี่หักเลยเนี่ย
เออหญิง
เนี่ย
อันนี้ของพี่คามินโคเออโนเกียไงโนเกีย โนเกียเล่นกิจกรรมเมื่อกี้โนเกียไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้เราก็เลยจะให้โนเกียมาเล่นกิจกรรมนี้นะคะ เราเอาชื่อโนเกียมาแล้ว ปิด อุ้ยไหนเนี่ย
นี้ไม่ขาย
โอเค เราให้เล่นเวลาตั้งนานแล้วมันไม่มีคนมาเล่นกันเลยเลยนะคะเราก็จะ จะจับก่อนเราเราก็จะจับเลยนะคะ ก็ เอาอะไรจับดีนะ โอเคขอหาที่จับก่อนนะ
เขาสั่งมาจากที่ไหน
โอเค
เขาเหลียงซาน
โอเคนี่นะ
มาจากวัดเส้าหลิน
เราก็จะเอานี้ปิดแล้วก็ขยับขยับ
มาสองที่แล้วตอนนี้ ทั้งวัดเส้าหลินทั้งเขาเหลียงซานเลย เขาเหลียงซานเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้ๆกับเขาเหลียงกวาง
อันนี้นะคะก็ได้สูตรไปห้าสูตรแล้วก็สูตรสิบสูตรนะคะ แล้วก็จะรางวัลที่สอง
เจ้าจำได้ไหม
แล้วก็
เซินเจิ้นเมื่อสิบสามปีที่แล้วที่เรายกทัพและไพร่พลไปยึดมา
รางวัลที่หนึ่งโอเค ของเราจะ แอดไลน์เอฟเฟไปนะ โอเค
เจ้าจำได้ไหมเนี่ย
กำลังนึกอยู่มันต้องสามปี
ใครได้ห้าสูตรเนาะแตงกวา
ใครไปจำได้หรอก
ไม่รู้ว่าแตงกวามี ไอ ดี ไลน์เปล่า
เซินเจิ้นที่เราไปยึดมาได้
เราลบกิจกรรมไปแล้ว
จำได้
ขอโทษ
จำได้ครับท่านกงกง
โอเคนี่นะแตงกวา
เมืองนี้ก็เหมือนกัน อีกไม่นานก็จะเป็นของเรา
โอเค แต่ต่อไป แตงกวาได้สูตรห้าสูตรเดี๋ยวเราเราเขียนก่อนห้านะ
ถ้าข้าอยากให้เจ้า เจ้าพอจะคิดได้ไหมว่าเมืองนี้เนี่ยควรจะโอบล้อมและจะตีเยี่ยงไร
โอเค
เราต้อง พบกับชาว ชาว
ต่างชาติ เพื่ออะไร
เขามีอาวุธ
ก็แอดไลน์เรามานะนี่นะ รางวัลที่ห้า
รักมือขวาของข้า
เออ รางวัลที่สี่นะคะ
แหลมคม
แล้วก็คนต่อไปได้สูตรไปสิบสูตร ไม่มีตัวสำรองนะคะ เดี๋ยวเราแอดไลน์ไปถ้าไม่ตอบไลน์ก็แอดไลน์นะ
เมืองนี้ได้สำเร็จแล้ว ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชองครักษ์ของข้า นี่มึงจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
กุ๊กกิ๊กได้สูตรไปสิบสูตรนะ โอเค
ถ้าอย่างเงี้ยกูออกมาคนเดียวกูเล่นคนเดียวก็ได้
กุ๊กกิ๊กนะ โอเค เออแป๊บนะ
บ้าบอคอแตกต้องมานั่งบอกกูทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
ได้โปรดกุ๊กกิ๊กตอบได้หน่อยนะ โอเค
โอ้โห
คนต่อไป
เนี่ยช่วงนี้เกาะผมดังนะเนี่ย
เดี๋ยวอีกสองคนนะเออเหลืออีกกี่คนวะ
แล้วฝรั่งที่เจ้าติดต่อมาเนี่ย
เหลืออีกสองนะคะ อันนี้นะคะก็รางวัลที่สอง
มันจะไม่โกงเราหรืออาเหยา
ติดต่อไปหลายครั้งแล้ว
ได้ บังเกล็ดแล้วก็ขนมปัง
เชื่อใจได้
ติดต่อทางไหน
นกพิราบ
ข้าบอกให้เอานกกระปุกทำไมไม่เอานกกระปุกไป
บินไม่ไหว
อะไรนะ
บินไม่ไหวตามันแดง
นะคะ ใครเนี่ย
แสดงว่าไอ้ไอ้เหยาเนี่ยติดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วท่าน
แล้วจะมาเมื่อใด
โอเค
ก็น่าจะมาแล้วนะครับ
โนเกียนะ
อยากให้มาก็มา
โนเกียได้อันนี้ไปนะคะ โอเค อุ้ยเราจะกันทำไมวะ เออ ฟังนะคะ
ถ้าข้าเดาไม่ผิดคงเป็นท่านนายพลเมาเลอร์ข้าขอคารวะ
คุยคุย อุ้ย
ถูกต้องแล้ว ข้านายพลเมาเลอร์ ลูกของผู้กองเมาแล้ว
งั้นดูเขาเด็กเขาก็เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเรื่อย
จำอยู่
เออจำเล่นไปเรื่อย
ท่านแต่งตัวคล้ายๆกับฮ่องเต้
ไม่ใช่
นั่นท่านคงเป็นห้องเช่า
ถูกต้อง ถ้ามีอะไรมาเรื่อยๆนะ
เราดูชิมมาสงกรานต์นะ
ข้าสบายใจเยี่ยงนักดีกว่าอยู่กับไอ้บ้าบอตัวนี้
โอเค อันนี้
ไหนๆมานี้ข้าขอถามท่านเพื่อประลองชาวสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ได้รางวัลที่หนึ่งนะ
อะไรใหญ่กว่าฮ่องเต้
จากของแท้นะคะ โอเค
ห้องน้ำ
ไม่ใช่
ห้องอะไร
บ้านเต้ เพราะบ้านเต้ย่อมใหญ่กว่าฮ่องเต้
เราเป็นแม่นางนะ แขนยาว ไม่ยาวหรอก
เอาละเชิญท่านสาธยายมา
กล้องมันยาวเองนะคะ
วันนี้ข้ามีสิ่งหนึ่งที่จะมาให้ท่านได้
เรื่องธุรกิจของเรา
โอเค
ชมเป็นขวัญตา
แขนเราสั้นจะตาย โอเค
ในเมืองจีนคงจะไม่มีแบบนี้
หนังสวยมากเลยอ่ะ นี่มันแพะตายในท้องหมาใช่ไหมเนี่ย
ใครวะ
เอ่อก่อนที่จะไปถึง
แพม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  แพมนี่
ปืนอะไร
เป็นปืนสั้น
พี่คอมมินนะคะ
ปืนสั้น
เออเราไม่มีไอดีแล้วพี่คอมมินเลย
ยิงแล้วมันดังยังไง
โอเค ก็พี่พี่ว่านกับหญิงแม่นายไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บฉลาก
ในราคาเท่าไหร่ข้าจะสั่งเป็นสัก
เออจากกิจกรรมวันสงกรานต์นะคะ
สามแสนกระบอก
โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย